ใช่ครับอันตุนปาริสจะเป็นคนเปิด ปั่นโค้งมาเสาแรกโดยโขกโอ้โห 1-0 โดยคนตัวเล็กๆอย่างเอกชัยสำเร็จครับโขกได้โอ้โหแบงค็อกขึ้นนำ
โอ้โห ดูครับทั้งที่ก็มีคนคุมนะครับ
วันใหม่โหนพลาดแหละครับโหนไม่เจอบอลเลยเสร็จเอกชัยเนี่ยครับ
แล้ว ก็ไม่ใช่ว่าถึงกับประกบหลวมอะไรดูนะครับคับฟ้านี่แทบจะล็อกคอเหนี่ยวไหลไว้ด้วยครับแต่ บอลที่เปิดมามันเลี้ยวลงศีรษะพอดีครับ
ครับ
โอ้ต้องชมคน ปั่นเข้ามาอย่างอันตุนปาลิชเลยนะครับ
ใช่ครับ
โยนพุ่งมาแบบว่าเพื่อนหม่งได้ง่ายเลยครับ
คิมดีดตัวยาวขึ้นหน้ามาให้วิทยาไล่ครับทันวิทยาทันแล้วเข้าไปโทษหาเพื่อนหาแถว2ตัวเสาไกลมีแล้วก็ 2-0 โดยทางพิทูลนนทดีครับแบงค็อกทิ้งห่างออกไป
แต่พื้นที่ด้านหลังเปิดไว้เยอะจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห ลุยเลยครับคาตาโนฮิโรมิชิครับ เมื่อปล่อยให้วิทยาอ้อมมาแล้วก็กลับมารักษาพื้นที่ไม่ทันนะครับตามมาจะสไลด์ก็ไม่ทันแล้ววิทยาต้องชมเลยนะครับนิ่งครับรอให้ได้จังหวะจริงๆนะครับแล้วเลือกไพฑูรย์ที่เติมมาหลังสุดครับปล่อยให้2ตัวในนี่เป็นตัวหลอกไปนะครับ
ครับ
โอ้โหแล้วไพฑูรย์รวดเร็วจริงๆครับปาดมายิงแบบ
ครับ
เด็ดขาดเลยครับ เปิดเตะมุมมาแล้วด้วย อย่างสกัดไม่ไปไหนครับแบงคอก แล้วเทคมงลูกนี้เข้าไปแล้วครับตามมาเป็น1-2นะครับตีไข่แตกได้ครับจากเจฟเฟอร์สัน
โอ้โห เอาละครับว่า
นี่ครับไป สกัดพลาดกันในจังหวะแรกคมกริตเลยครับที่ ไปดีดแล้วเนี่ยครับที่เสาแรกนะครับคมกริตเนี่ยไปแตะแล้วไม่ไปไหนครับ โอ้โหก็เลยกลับมาเข้าทางวันใหม่นะครับกระดกไปที่เสาสองได้